สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกนะคะ เกี่ยวกับการรอรักเก่านะคะ ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะสำหรับคนที่เลิกลากับคนรักไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังรอคนรักเก่าอยู่นะ เราก็จะมาดู energy ของคุณของเขาแล้วก็บทสรุปความรักนะคะในอนาคต ค่ะวันนี้ก็จะทำนายในราศี ธาตุไฟก่อนนะคะ ก็จะเริ่มจากเมษนะคะ แล้วก็จะไปสิงห์ธนูนะคะ จะอยู่ในคลิปเดียวกันนี้นะคะ แต่ว่าเป็นธาตุไฟแล้วก็เมย์จะทำ time stamp ไว้ให้นะคะ เพราะว่าบางท่านเข้ามาดูแล้วหาราศีตัวเองไม่เจอนะ ก็สามารถดูตรงอ่า info ได้นะคะ เมย์จะแบ่ง time stamp ไว้ให้นะคะ ก็เป็นเมษก่อน แล้วก็จะเป็นสิงห์แล้วก็ธนูนะ ค่ะ ก็การวางไพ่ก็จะคล้ายๆกับดวงทั่วไปนะคะ ก็ใบแรกเนี่ยจะหมายถึงตัวตนของคุณเมษนะคะ ใบที่สองเป็นบทสรุปความรักนะคะ แล้วก็กองที่สามเนี่ย ก็คืออันนี้เมย์จับได้มาสองใบเนาะ ปกติก็จะมีไพ่กี่ใบก็ได้แล้วแต่ที่เมย์จะสับแล้วไพ่เขาจะร่วงลงมานะคะ กองที่สามนี่หมายถึงตัวตนของคนที่คุณเมษคบนะคะ แฟนเก่านะ โอเคค่ะ ก็ เมย์จะเริ่มทำนายเลยนะคะ คือตอนนี้ คุณเมษนะคะที่ยังรอรักเก่าอยู่นะตัวคุณน่ะยังไม่สามารถที่จะลืม ความเจ็บ ความ บอบช้ำในความสัมพันธ์นะคะ ที่ต้องเลิกลากันไป คุณยังลืมไม่ได้เลยนะ คุณมี energy เอ่อของคนที่ ยังมี ความทุกข์นะคะ ยังรอคอยแล้วก็ เป็นคนที่เหมือนกับผ่านความเจ็บผ่าน ประสบการณ์ความรักอะมาแบบ โชคโชนอะนะ คือเป็นในในเรื่องของสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก เจ็บปวดใจทั้งนั้นเลยนะ มันอาจจะหมายถึงว่ามีความรักกี่ครั้งก็ผิดหวัง แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแผลในใจอะมันมันเยอะไปหมดเลยเนี่ยคทาเนี่ยเปรียบเสมือน เอ่อความผิดหวังของคุณหรือว่าอุปสรรคในความรักนะคะ คือคุณ คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรักใครก็เจ็บอะเจ็บซ้ำๆอะแล้วก็อาจจะหมายถึงคนล่าสุดนี้ก็ได้ที่สร้างแผลใจให้กับคุณ มาเป็นระยะเวลา ยาวนานอะนะกว่าที่จะได้เลิกลากันไปอะ เขาได้สร้าง ความเจ็บช้ำให้กับคุณไว้นะคะ คือคุณยังจมอยู่กับ ความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็ มันพูดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณยังไม่มีความรู้สึกอยากจะไปเริ่มใหม่กับใครอ่ะตอนนี้ยังคือถ้าเกิดว่าไม่ได้รอคนเก่านะอันนี้กรณีที่พูดถึงคนที่ไม่ได้รอนะคะ คุณยังรู้สึก ไม่อยากที่จะมีใครเพราะมันมันยังรู้สึกวนเวียนอยู่กับเรื่องที่มัน เจ็บอ่ะมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่อยากจะมีใครอ่ะนะคะสำหรับ energy ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคือยังยังเข็ดนะคะต้องใช้คำนี้นะคะ อ่าทีนี้ energy ของเขาอ่ะ เขาเป็น Nine of Cups นะคะซึ่ง ใครที่ยังรอคนรักเก่าอยู่เนี่ยก็ต้องต้องบอกว่า ดีใจด้วยนะเพราะว่า มันมีแนวโน้มมากว่า สักวันหนึ่งอ่ะเขาจะกลับมามอบความรักความห่วงใยความปรารถนาดีให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ King of Cups มันจะไม่ใช่ Two of Cups Ten of Cups หรือว่าสี่คทาแต่ว่า สิ่งที่เขาจะมอบให้คุณน่ะก็คือเหมือนความรู้สึก รักรู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะอยากจะเคลียร์ทุกอย่าง แล้วก็คือเริ่มใหม่นะคะคือมีความรู้สึกอยากกลับมานะเอาง่ายๆแต่ว่ามันเป็นการกลับมาแบบ จุดเริ่มต้นมันมันยังไม่ใช่การกลับมาแล้วเป็นเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเหมือนกับเขาอยากจะมาหยิบยื่นสัมพันธ์ไมตรีให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะคะซึ่งเอ่อถ้าคุณกังวลว่าคุณจะไม่ได้พูดได้คุยได้เจอคนคนนี้อีกอะคุณไม่ต้องกังวลนะยังไงเขาก็จะกลับมามอบความรู้สึกดีๆให้คุณอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า เมย์ยังไม่ การันตีไปว่า ความสัมพันธ์ที่ยื่นมาให้เนี่ยมันจะเป็นแบบ สมมุติถ้าคุณเคยแต่งงานกันหรือว่าเคยอยู่ด้วยกันแล้วมันจะยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะมันจะเป็นการเหมือนเหมือนกลับมาจีบกันใหม่อะพูดง่ายๆจะลักษณะนี้นะเขาจะกลับมานะคะแต่ว่ามีแต่ก็คือมันมี Page of Cups นะคะที่กลับหัว ร่วงลงมาด้วยนะคะในไพ่ตัวตนของเขาก็คือมันมันหมายถึงว่าตอนเนี้ยณวินาทีเนี้ยที่เมย์อ่านไพ่ให้คุณอะ เขายัง ไม่ realize เขายังคิดไม่ได้เขาเขายังไม่สามารถที่จะรู้ได้ในจิตใต้สำนึกของเขาว่าเขาอยากที่จะกลับมาหาคุณอยากที่จะมามอบความรักให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ลึกๆภายในใจของเขาอะค่ะปกติไพ่ Page of Cups อะ ถ้าตั้งตรงมันหมายถึงว่าความรู้สึกจิตใต้สำนึกในใจของคนคือถ้าเราถามถึงความรู้สึกเขาอะมันตรงตัวเลยก็คือว่าสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจนะคะทีนี้มันออกมาเป็นเนี่ย เอ่อ Nine of Cups ก็คือว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมา มอบความรักให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในใจเขาแต่ว่าณตอนนี้เขายังไปไม่ถึงจุดนั้นเขายังตอบตัวเองไม่ได้ว่า เขายังไม่รู้ใจตัวเองอะประมาณเนี้ยว่าว่าเขาน่ะอยากจะกลับมาหาคุณอะนะมันกลับหัวอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อมันขึ้นมาแบบนี้แล้วอะเมย์มีความรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นในเวลาใกล้นี้แหละนะเร็วสุดก็คือในเดือนนี้ช้าสุดก็คือในอีกสามเดือนประมาณเนี้ยใน time frame เนี่ยเขาเนี่ยจะรู้ตัวว่าเขาเนี่ย รักคุณแล้วเขาอยากที่จะอยู่กับคุณคุณทำให้เขามีความสุขเขาอยากจะกลับมาเป็น Knight of Cups ให้คุณคุณลองนึกถึงภาพนะ Knight of Cups เนี่ยเมย์จะ มักจะพูดว่ามันจะเหมือนกับเจ้าชายที่ขี่ม้ามาเรียบๆเคียงๆปราสาทของเจ้าหญิงอะค่ะเหมือนในการ์ตูนดิสนีย์แบบนั้นอะเหมือนแบบเขาจะมีความรู้สึก ใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าเขาอยากจะกลับมาใหม่อะนะเขาจะไม่กลับมาพร้อมกับ การทะเลาะกันหรือว่าเรื่องเก่าๆในอดีตนะ เขาเขาจะกลับมาแบบว่าเหมือนเขาจะมาจีบคุณใหม่อ่ะเหมือนเขาอยากจะมาเริ่มใหม่อ่ะนะคะซึ่งมันก็เป็น energy ที่ดีนะแล้วบทสรุปความรักเนี่ยยังเป็นสามถ้วยอีกนะคะมันหมายถึงว่าการกลับมาแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เป็นทางบวกอ่ะนะบางคนนี่อาจจะได้กลับมาเริ่มคบกันเลยก็ได้ถึงขั้นนั้นเลยนะคะ energy ของสามถ้วยนะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเลขสามไม่ได้หมายความว่าเป็นรักสามเศร้าเสมอไปเนาะเราต้องดูบริบท หัวข้อในการอ่านของเราด้วยวันนี้เราอ่านเกี่ยวกับเรื่องคนรักเก่า นะคะมีแนวโน้มจะเป็นยังไงเขาอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรเขารู้สึกยังไงดังนั้นเนี่ยเมื่อไพ่ขึ้นแบบนี้เมย์ก็ต้องตีความว่า บทสรุปความรักของคุณก็คือมันจะ happy คุณจะได้กลับมา reunion กลับมาพบมาเจอมาคุยมาเคลียร์ใจกันแล้วก็เป็นทางบวกด้วย เอ่อต่อให้คุณเมษจะรู้สึกเข็ดกับความรักของคนคนนี้แต่ว่า คุณจะไม่ได้แบบทะเลาะกับเขาอะคือเขาจะมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณอาจจะขอโทษอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นคุณอาจจะยังไม่ได้ตอบรับความความรักจากเขาทันทีแต่คุณจะให้โอกาสเขาได้คุยกับคุณนะคะมันจะเป็นการเริ่มต้นความรู้สึกดีๆกันใหม่อะประมาณนี้นะอันเนี้ยอ่านให้แบบกลางๆที่สุดนะถ้าเกิดอ่านให้เข้าข้างเลยก็แปลว่ากับเขาจะกลับมาง้อแล้วคุณจะได้กลับมาคบกันอีกนะคะอันนั้นก็แล้วแต่ใจคุณเมษแต่ละท่านนะแต่ถามว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงคุณเจ็บนะ คุณแม่คุณเจ็บกับ คนรักคนนี้มากแต่คุณก็ลืมเขาไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนอ่ะไม่ได้รู้สึกเจ็บรุนแรงจากคนคนนี้ก็หมายความว่าคุณอ่ะมีความรู้สึกว่าคุณอกหักบ่อยจนคุณไม่อยากมีแฟนแล้วนะ มันจะเป็นสอง สองประเด็นนะคะก็คือว่า เจ็บหนักกับคนนี้หรือไม่ก็คือเจ็บซ้ำๆมาจน จนเหมือนไม่อยากมีความรักแล้วอะค่ะแต่สุดท้ายแล้วเขากลับมาง้อคุณก็จะคุยกับเขานั่นแหละ ขอไพ่คำแนะนำหนึ่งใบนะคะ ตอนแรกนะเมย์กะว่าเมย์จะไม่อ่านยาวนะแต่ว่า ก็ไม่วายนะคะมันก็มีประเด็นให้พูดนะ Let your friends help you นั่นไง ก็เนี่ย ตอนนี้สุขภาพจิตจิตใจของคุณเองอะ่ะ คุณไม่รู้สึกแฮปปี้ คุณไม่รู้สึก คือคุณยังเจ็บอยู่ว่างั้นเถอะ ตอนนี้ก็คืออยากให้คิดบวกนะ ถ้าคุณ เกินไปกว่าความสามารถของคุณที่จะคิดบวกเองได้ Angels ก็แนะนำให้คุณปรึกษาเพื่อนนะคะ ออลองทำกิจกรรมกับเพื่อนก็ได้ในระหว่างที่รอคนรักเก่าอยู่อะ หรือถ้าเกิดรู้สึกเครียดมากๆ คุณก็ควรจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่เพื่อนญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ที่ในเรื่องราวต่างๆที่ประสบการณ์รักทำไมมันถึงต้องจบลงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนสนิทของคุณเนี่ยอาจจะให้คำแนะนำอะไรที่มันดีๆ บางทีมันอาจจะมีแง่มุมไหนก็ได้ที่ว่าทำให้คุณได้เข้าใจว่าอ๋อที่มันจบไปบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความผิดของฝ่ายเขาฝ่ายเดียวนะเราอาจจะมีส่วนที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วคุณก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวดแบบนี้นะคะไม่รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบบาดเจ็บอะนะในเรื่องของความรักนะดังนั้นในเมย์แล้วก็ไพ่นะคะแนะนำให้คุณแชร์ความรู้สึกกับคนใกล้ชิดเพื่อที่ได้เตรียมตัวเตรียมใจตัวเองให้ เมื่อวันที่เขากลับเข้ามาเนี่ยคุณจะได้ มี energy ที่มันเป็นบวกเนาะไม่ใช่แบบเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะก็ยินดีกับคุณเมธด้วยนะคะที่คุณจะมีโอกาสนะคะได้กลับไปพูดคุยกับคนรักเก่านะแล้วก็เขาก็จะกลับมาพร้อมกับ ความรักให้กับคุณด้วยนะคะค่ะก็เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีชาวสิงห์นะคะวันนี้เมย์อ่านดวง คนรอคนรักเก่านะคะก็คือคนที่เลิกลาคนรักไปแล้วแล้วก็ยังรอคอยเขาอยู่นะว่าสถานการณ์นะคะแล้วก็ความรู้สึกของเขาแล้วคุณเป็นยังไงในช่วงนี้นะ ค่ะสำหรับคุณสิงห์นะตอนนี้ตัวคุณเนี่ยดูเหมือนว่าจะเยียวยาตัวเองได้ดีพอสมควรแล้วนะคะคือ คุณรักเขาก็จริงนะแฟนเก่าอะแต่ว่า เมื่อก่อนคุณอาจจะคุณสองคนอาจจะค่อยๆรักกันนะอาจจะรักกันมานานแล้วอาจจะค่อยๆปลูกต้นรักร่วมกันมาให้ความรักสม่ำเสมอกันเงี้ยมาตลอดแต่ตอนนี้ energy ของการที่ยังอะไรอาวรณ์อะไรอยู่เนี่ยมันไม่มีแล้วนะคะคือคุณเองก็ เหมือนกับว่าปรับตัวได้แล้วก็คุณเลิกกันมาระยะหนึ่งอ่ะคุณก็ไม่ได้ มีความห่วงหาอาทรห่วงใยเขาแบบเท่าเดิมแล้วนะมันไม่คือมันยุติเอ่อ energy ของแปดเหรียญไปแล้วคือการที่ค่อยๆรักให้ความห่วงใยให้ความรักแบบสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยคุณไม่มี energy ตรงนั้นนะเพราะมันกลับหัวแล้วนะคะก็คือถึงถ้ายังมีอยู่มันก็มีอยู่น้อยอ่ะมันไม่เหมือนเก่าแล้วนะคะเหมือนกับว่าพูดง่ายๆก็คือคุณทำใจได้แล้วในระดับหนึ่งนะแล้วก็คุณก็ยังตื่นจากฝันร้ายแล้วนะคะคุณไม่ได้มี energy ของเก้าดาบแล้วนะเพราะว่ามันกลับหัวนะมันหมายถึงว่า ตอนนี้ การเลิกลาการอกหักครั้งเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของคุณถึงขั้นที่ทำให้คุณนอนไม่หลับแล้วนะคะเมย์คิดว่าคุณก็คือทำใจได้แล้ว คุณสิงห์อาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่าถ้าเกิดมีคนมาทำให้คุณผิดหวังหรือว่าแทงข้างหลังคุณเนี่ยคุณจะตัดทันทีเลยคุณเก่งในเรื่องนี้มากเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบตรงไงตัวคุณเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนเก่งเป็นคนตรงแล้วก็ถ้ามีคนที่แบบโกหกคุณอ่ะคุณจะไม่อะไรอาวรณ์ใครเลยนะที่ลักษณะนั้นอ่ะเมย์คิดว่าคนรักคุณอ่ะจะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็คือทำให้คุณผิดหวังการเลิกลากันมันถึงไม่ได้ทำให้คุณรู้สึก อะไรอาวรณ์มากอ่ะนะคุณอาจจะเคยแต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วนะคะก็คือคุณตื่นจากฝันร้ายแล้วแล้วก็ไม่ได้ให้ความห่วงใยความห่วงหาอาทรไม่ได้แผ่พลังความรักไปถึงเขาแล้วตอนนี้ก็คือแบบเหมือนหยุดไว้ก่อนนะ ก็ในส่วนของเขานะคะ เขาเป็น Nine of Wands นะก็กลับหัวนะคะปกติ Nine of Wands ถ้าตั้งตรงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะเท่าไหร่มันก็เหมือนคนแบบเหมือนคนที่ยังแบบไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานกับใครอะนะเป็นคนเอ่อ energy สูง active ทำงานเข้าสังคมหน้าตาดีเอ่อเข้ากับคนง่ายใครก็ลากไปไหนมาไหนได้อะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะนั้นทีนี้พอมันยิ่งกลับหัวเนี่ยมันหมายถึงคนที่ดื้ออ่ะคนที่แบบอาจจะรู้ว่าตัวเองมีดีแล้วก็ over the top จนถึงขั้นหลงตัวเองเลยก็มีแบบไม่ได้สนใจใครไม่ได้แคร์ความรู้สึกใครอะประมาณนี้นะตอนนี้ energy ของเขายังเป็นลักษณะนี้อยู่นะเมย์คิดว่าตอนนี้นะตอนนี้เดือนนี้เนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยเขายังไม่ ได้รู้สึกว่าเขาอยากที่จะกลับมาขอโทษคุณหรือว่าอยากจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณอะเพราะว่าเหมือนเขายังหลงระเริงไปกับสิ่งที่ นำพาเขาไปอยู่อะหรือเขาอาจจะ ขยันทำงานทำอะไรของเขาเขาอาจจะมีเหตุผลในการเลิกลาคุณเพราะว่าเขาจะต้องไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตและตอนนี้เขากำลังหลงระเริงกับสิ่งพวกนั้นอยู่ยังไม่ได้มีความรู้สึกมีความคิดตกตะกอนว่าอยากจะกลับมาเดี๋ยวนี้นะภายในเดือนนี้ยังนะคะในเดือนกันยายนนี้ แต่ มันมี energy ของ Death กลับหัวนะคะ แล้วก็ The Hangman กลับหัว คือ Death กลับหัวเนี่ยมันหมายถึงว่าความรักครั้งนี้มันยังไม่จบอะนะ แต่ว่า Hangman กลับหัวเนี่ย มันเป็น energy ของ ถ้าเกิดว่าตั้งตรงมันหมายถึงว่าต้องรอคอยเนาะทีนี้มันกลับหัวมันหมายถึงว่ามันไม่มันไม่ได้รอคอยอะ เมย์ก็เลยตีความไปให้มันเข้ากับไพ่ของคุณเนาะว่า ในตอนนี้คุณเองก็ไม่ได้รอให้เขากลับมาคุณไม่ได้รอนะคะคือคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปแบบชิลๆคุณก็ทำงานทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดคุณไม่ได้อะไรอาวรณ์นะถึงแม้จะยังรักอยู่แต่คุณไม่ได้อะไรอาวรณ์แล้วนะคะอันเนี้ยแฮงแมนกลับหัวก็ขึ้นมาย้ำอีกว่าคุณไม่ได้รอแบบ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอแบบนั้นน่ะนะอาจจะรอแบบลึกๆแต่ว่าไม่ได้อะไรอาวรณ์แน่นอนแต่ทีนี้เดทกับหัวเนี่ยมันสื่อถึงว่า ความรักครั้งนี้มันยังไม่จบสนิทน่ะเพราะว่าเดทถ้าตั้งตรงมันก็แปลว่าทุกอย่างก็คือจบจบปัญหาจบอะไรแบบนี้เนาะที่มันกลับหัวเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า มันมีแนวโน้มอะค่ะที่คนดื้อคนนี้เขาจะกลับมาหาคุณนะแต่ว่ามันยังไม่ใช่ในช่วงเวลานี้เท่านั้นเองมันยังไม่ใช่ภายในเดือนนี้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เหมือนเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่อะนะก็คือเหมือนกับว่าลองไม่มีกันและกันในชีวิตดูซิว่าเธอจะไปรอดไหมฉันจะยังไงอะไรเงี้ยแต่ในส่วนของเอ่อคุณสิงห์เองอะคุณเข้มแข็งแล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะไปรออะไรอาวรณ์แล้วนะ อ่ะฮะส่วนตัวเขาตอนนี้ยังไม่ได้รู้ตัวเลยว่ารู้สึกผิดรู้สึกสำนึกหรือรู้สึกแบบขาดเธอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขายังคงใช้ชีวิตของเขาแบบสนุกสนานนะ แต่ในอนาคตเนี่ย มันเหมือนกับว่ากรรมมันยังไม่จบอะค่ะการเจอกันของคุณเนี่ยคนเราเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะคุณก็คงเคยได้ยิน คุณสองคนจะต้องกลับมาเคลียร์กันอีกอะจะต้องมีการติดต่อกันอีกนะดังนั้นเนี่ยก็ ยังไงซะเมย์ก็อยากให้มองโลกแง่ดีเขาอาจจะกลับมาคุณกับเขาอาจจะได้เจอกันอีกแต่แบบอาจจะได้มาเคลียร์กันอาจจะได้มาขอโทษกันหรือว่าอะไรอย่างนี้นะหรืออาจจะเริ่มต้นใหม่อะไรก็ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องดู energy ต่อไปในเดือนต่อๆไปเนาะก็ประมาณนี้ค่ะถ้าใครอยากที่จะเคลียร์ใจอ่ะ ก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าความรักมันยังไม่จบนะคือความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวจะขอไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ Getting to know each other การที่ถ้าเขาจะกลับมาคราวนี้นะคะ Angels ก็บอกว่ามันจะทำให้คุณสองคนอะเหมือนได้เคลียร์กันแล้วก็ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันและกันมากขึ้นแต่ ก็ไม่ได้บอกไปในทิศทางว่ากลับมาเคลียร์กันและรู้จักตัวตนของเอ่อ แต่ละคนมากขึ้น จะลงเอยกันแบบไหนจะ เคลียร์กันและจบให้อภัยซึ่งกันและกันหรือจะกลับมาคบกันได้อันเนี้ย ยังไม่ยังไม่ได้เฉลยมาแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอดู energy ในเดือนต่อไปก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเนาะค่ะก็เดี๋ยวเจอกันนะคะในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณราศีธนูนะวันนี้เมย์อ่านดวงคนรอคนรักเก่านะคะให้คุณธนูนะคะ ก็ราศีธนูเป็นราศีสุดท้ายของธาตุไฟนะคะ คุณธนูนะตอนนี้นะคะคุณ เหมือนคุณปรับตัว พยายามสร้าง balance ให้ชีวิตตัวเองอะนะ เพื่อที่ เพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกดีกับ สถานการณ์ที่ว่าคุณได้ เลิกลาเนาะกับคนรักของคุณนะที่คุณรักนะคะ คุณพยายามที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ พยายามที่จะมีความสุข พยายามที่จะ balance ชีวิตในปัจจุบันกับอดีต หมายความว่า ไม่ไปคิดถึงอดีตจนทำให้ปัจจุบันมันแบบเราไม่มีความสุขอะคือคุณอะยังรักเขาอยู่ แต่ว่ามันก็ใช้ความพยายามนะคะ ที่จะ ประคับประคองตัวเองอะเหมือนกำลังอยู่ในระยะทำใจอะค่ะ คือแล้วคุณก็ ถามว่าทำได้ดีหรือไม่ดี น่าจะกลางๆนะคะ เพราะมี energy ของสี่เหรียญมาด้วย เพราะว่าตอนนี้คุณก็ยังรู้สึก ยังเก็บเอาความรู้สึกดีๆกับเขาไว้อยู่อะคุณยังไม่ได้ทิ้งมันไปเนาะ เมย์ไม่แน่ใจว่า คุณอาจจะมีคนอื่นเข้ามาให้เลือกด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะ บางท่านอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกแต่ว่า คุณยังไม่ลืมคนเก่านะ มันเป็น energy ของสี่เหรียญคือการเก็บ เก็บเอา ความรู้สึกนะ สมมุติถ้าเกิดว่ามีเอ่อตอนนี้มีคนมาให้เลือก คุณก็ยังเก็บคนเก่าไว้ในใจอยู่อะนะ ไม่รู้ว่าคุณเก็บไว้ตรงไหนนะ มีสี่เหรียญ เมย์ไม่รู้ว่าคุณเอาไว้แนบอกเลย เอาไว้บนหัวหรือว่าคุณเหยียบเอาไว้ไม่ทราบนะคะ ก็คุณยังคิดถึงแฟนเก่าของคุณอยู่แหละ แต่คุณก็พยายามจะปรับตัว พยายามที่จะอยู่ในโลกของความเป็นจริงอะประมาณนี้นะ ทีนี้ ในส่วนของเขาอะ Eight of Cups เลยนะคะ คือตัวเขาอะ คิดถึงคุณนะ ตัวเขายังมีความรักให้กับคุณแบบยิ่งใหญ่เลยอะเขายังไม่เปลี่ยนไปเลย แต่ เมย์ไม่ทราบว่าทำไมคุณสองคนถึง ไม่ได้กลับมาคุยกันแล้วนะตอนนี้นะ เพราะว่าในส่วนของ คนรักเก่าคุณนะเขายังรักคุณอยู่นะ Ace of Cups เนี่ยคือมันปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าความรัก ที่มันยิ่งใหญ่ที่มันแบบมีมากมาย อาจจะมีให้กันมานานอะมันยังคงอยู่ในตัวของ คนรักเก่าของคุณน่ะนะ แต่ การเลิกลาครั้งนี้มันก็ไม่แน่มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณธนูอาจจะตัดสินใจ ไปจากเขาเอง เพราะว่าเขาอาจจะทำอะไรผิดก็ได้ เขาอาจจะรักคุณก็จริง แต่เขาอาจจะทำอะไรผิดทำให้คุณแบบให้อภัยไม่ได้เลยได้เลิกกันนะ ก็ประมาณนี้นะ energy สามารถสลับข้างกันได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูบทสรุปความรักนะคะ ตอนนี้นะมีคนอยากที่จะมามาหากันนะ มันมี energy ของ Nine of Pentacles ซึ่งมันอะเมตีความว่าเนี้ยมันหมายถึงการอยากเดินทางมาหา แต่ว่ามันยังมาไม่ได้นะ มันมีอะไรมันยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ ที่ยังไม่สามารถมาเจอมาเคลียร์กันได้ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Page of Swords ด้วยก็คือไพ่แห่งการเจรจากันเนาะเนี่ยมันขึ้นมาสามใบเลยนะ เมสับแล้วก็คือร่วงลงมาพร้อมกันเลย แล้วก็มี energy ของ Two of Swords ด้วย เอไม่มีความรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะได้อาจจะได้มีการติดต่อกัน หรือไม่ก็คือติดต่อกันแล้วนะ หรือถ้าเกิดยังไม่ได้ติดต่อเนี่ยจะได้ติดต่อกันเร็วๆนี้ค่ะในเดือนนี้นะคะ คุณต้องตัดสินใจอ่ะแต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะให้เขากลับมาหรือเปล่าอ่ะ ความรู้สึกของเมย์คือฝ่ายเนี้ยติดต่อมาง้อนะ แล้วก็คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่า คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า แต่ว่าคุณก็อยากเคลียร์นะคะคือต้องมีการได้เคลียร์กันแน่นอนแต่จะให้กลับมาหรือเปล่าอันนี้คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะเพราะว่า energy ของคุณตอนนี้เป็น temperance ซึ่งคุณพยายามจะปรับ อารมณ์ตัวเองอะว่า ให้อยู่กับโลกความเป็นจริงซึ่งไม่แน่มันอาจจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วไงอย่างที่เมย์บอกแหละมันมี energy สี่เหรียญนะนะแต่ถ้ายังไม่มีใครเข้ามามันก็อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเจ็บกับเขาคุณยังรักเขาอยู่แหละเขาก็รักคุณแต่ว่าคุณยังสองจิตสองใจอยู่ไงว่าจะรับเข้ามาแบบให้กลับมาเป็นแฟนเลยหรือว่าจะคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนจะแบบดูใจกันไปก่อนนะแต่ยังไงคุณสองคนจะได้เดินทางมาเจอแล้วได้เคลียร์กันนะคะ energy มันขึ้นนะ อืม Nine of Pentacles กลับหัวเนี่ยเมย์ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันอาจจะเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือว่าคุณอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้การที่ว่า กลับมามันถึงยังมาไม่ได้นะคะมันปี energy กับหัวของ Nine of Pentacles หมายถึงว่าการเดินทางมันยังไม่สะดวกมันยังไม่ได้เจอกันนั่นเองนะมันอาจจะอาจจะเป็นเรื่องของการติดธุระหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือเขาอาจเขาเองก็อาจจะยังไม่ได้ติดต่อมายังไม่ได้เท็กซ์ยังไม่ได้โทรมาก็ได้เพราะเขาเองก็คงจะหาโอกาสที่จะง้อคุณอยู่นะแต่ว่าก็ยินดีด้วยนะว่าคุณธนูถ้าเกิดคุณยังคาใจแล้วยังอยากที่จะพูดคุยเคลียร์ปัญหากับแฟนเก่าหรืออาจจะอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณมีโอกาส สูงมากๆนะคะที่เขาจะกลับมาง้อคุณนะไม่ใช่คุณไปง้อเขาด้วยซ้ำแต่ว่าอย่างที่เมย์บอกนะ energy สามารถสลับข้างกันได้ แต่ยังไงก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ว่าทางฝ่ายนี้ มีความรักให้คุณเหมือนเดิมนะคะ เป็น Ace of Cups เลยอ่ะก็คือเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะ ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเคยทำอะไรที่มันผิดแล้วคุณแบบยังรู้สึกโกรธอยู่อ่ะแต่ว่าให้คุณรู้ไว้แล้วกันว่าคนรักเก่าอ่ะรักคุณนะคะ ให้คำแนะนำค่ะ Very soon ค่ะตอกย้ำนะคะสำหรับไพ่คำแนะนำของ Angels ก็ ภายในเดือนนี้แหละนะเดือนนี้หรือเดือนหน้าไม่เกิน very soon นะคะคนรักของคุณนะจะติดต่อกลับมานะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะคุณธนูก็น่าจะได้เคลียร์ใจกันนะคะจริงจังแล้วเอ่อก็สำหรับ เดือนนี้ก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับราศีธาตุไฟแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้ามาเปิดกันใหม่แล้วก็เกิดท่านไหนเนี่ยที่ได้พูดคุยได้เคลียร์คนรักแล้วก็สามารถกลับไปดูดวง ความรักทั่วไปได้นะที่เมย์ดูให้สำหรับคนโสดมีประเด็นกับคนมีคู่เนาะคุณก็กลับไปดูในในส่วนของคนมีคู่ได้ไม่จำเป็นต้องดูอันนี้นะคะอันนี้เมย์ทำให้สำหรับคนที่ ยังไม่ได้เคลียร์คนรักเก่าและยังรออยู่เท่านั้นนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ